รั่มช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใน สี่ สัปดาห์จริงหรือ โดยไม่เปิดเผยยี่ห้อเซรั่ม และทดสอบกับผู้หญิง เจ็ดสิบเก้า คน Glycolic Bright Instant Glowing Serum จาก L'Oreal Paris ผลลัพธ์ที่แสดงโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง
ผลลัพธ์เหลือเชื่อมากไม่คิดว่าจุดด่างดำบนใบหน้าจะจางลงได้
จุดด่างดำใต้ตาเนี่ยจางลงอย่างเห็นได้ชัดประทับใจมากค่ะ
ทดสอบทางคลินิกแล้วช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังเลือกใช้
L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
บอกต่อทุกคนแน่นอนค่ะ
พลังพายุกับสายฟ้า รวมกันมาเป็นยากันยุงเรนเจอร์สเกาออกฤทธิ์แรงจนยุงต้อง goodbye ลดยุงเราขึ้นสองเท่าง่ายได้ ผมใช้แล้วติดใจต้องสูตรใหม่ของเรนเจอร์สเกา
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
ไหวไหมต้องพักหน่อยละ พักเรื่องเพลียแล้วมาเติมความเปรี้ยวจี๊ดกันสักหน่อย เล่นใหญ่มากเพื่อน ใหม่ Sprite Lemon Plus
เมื่อแบคทีเรียมันเป็นปัญหากลิ่นปาก ดาลี่ Double Action ช่วยลดได้ไม่ยาก
ฟาดพลังมิ้นช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ดาลี่ต้องปากสะอาด ฟันขาวมั่นใจ
และนี่ดาลี่สูตรเกลือสมุนไพร
เมื่อก่อนลูกมักเป็นผื่นทั้งคันทั้งแดง แต่เดี๋ยวนี้ยิ้มได้แล้ว เมื่อเธอแนะนำให้ใช้บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม ที่บรรเทาอาการคันภายใน สามสิบ นาที ปราศจากสเตียรอยด์พร้อมด้วยมีเทคโนโลยี Lipid Lamella บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม